สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับลูกสาวอุ๋งอิ๋ง ทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี พลังเงียบทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบครับ คลิปนี้นะครับสิมาเว้าถึงในเรื่องของข่าวที่กำลังเป็นประเด็นใหญ่ ตอนนี้เลยพี่น้องครับ ก็คือถามว่าข่าวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับดราม่าวะ คลิปนี้ดราม่าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องอ่าเป็นคลิปที่จะบอกว่า เป็นคลิปที่จะออกมาเตือนกันก็ว่าได้ นะครับเป็นคลิปที่จะออกมาเตือนกัน หรือเป็นคลิปที่จะออกมาบอกว่า เชือดไก่ให้ลิงดูก็ว่าได้พี่น้องครับ ในเรื่องของการใส่ โซเชียลพี่น้องครับ ทุกวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราดำเนินชีวิตด้วย โซเชียลก็ว่าได้นะหาเงินก็หาเงินผ่านโซเชียล นะครับหาหมู่หาพวกมีหมู่มีพวกก็มีหมู่ผ่านโซเชียลเยอะแยะ แม้กระทั่งหาแฟนหาคู่บางคนก็ยังหาในโซเชียลพี่น้อง นะครับ อืมซุมื้อนี้บ่พ้อหน้ากันก็เป็นแฟนกันได้ อืม แม่นบ่พี่น้อง นะครับ และที่สำคัญเรื่องนี้นะครับจะมาพูดถึงในเรื่องของ การใช้โซเชียลนะครับ ของพวกเราเองนะครับ ของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ในการรักหรือชื่นชอบศิลปินนะครับ คนใดคนหนึ่งก็แล้วแต่บ่ว่าสิเป็น อุ๋งอิ๋งบ่ว่าสิเป็นศิลปินคนอื่น หรือผู้ใดก็แล้วแต่ นะครับ การที่เรา จะชอบคนหนึ่งแล้วไปใส่ร้ายอีกคนหนึ่ง หรือสองคนสามคนใดก็แล้วแต่ นะครับ มันเป็นเรื่องที่ ใส่คำว่าอย่างดี พี่น้อง คือมันเป็นเรื่องที่บ่ถูกต้องพี่น้องนะครับถ้าคุณชื่นชอบคนนี้ ก็ควรจะสนับสนุน คนนี้ไป นะครับโดยที่ไม่ไปทำร้ายคนอื่น เอายกตัวอย่างเคสง่ายๆพี่น้องครับ ยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะนะครับอย่าด่ามาดิผมแค่มาบอกซื้อว่าถ้ายกตัวอย่างสมมุติว่า อืม เราไปชอบ เราชอบอุ๋งอิ๋ง แต่ นะครับเราชอบอุ๋งอิ๋งปุ๊บ แล้วเราเอาชื่ออุ๋งอิ๋งเนี่ยไปเปรียบเทียบกับศิลปินคนอื่น นะครับสมมติว่าไปเลื่อนเลื่อนเลื่อน เล่น Facebook อยู่ดีเลื่อนไปเลื่อนไปไปเห็นคลิปศิลปินคนหนึ่ง อ่า เป็นคลิปร้องเพลงของเขาแล้วอยู่ดีๆกับเขาไปคอมเมนต์บอกว่า เสียงไม่ดีเท่าอุ๋งอิ๋งเลย อุ๋งอิ๋งร้องเพราะกว่าอุ๋งอิ๋งร้องดีกว่า อืม การทำแบบเนี้ยคุณรักอุ๋งอิ๋งจริงแต่การพฤติกรรมแบบเนี้ย มันไม่ใช่พฤติกรรมที่จะมาบอกว่ารักอุ๋งอิ๋งได้ นะครับ อาจจะบอกว่าไปใส่ร้ายคนนู้นคนนี้ว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ไปทำอุ๋งอิ๋งแบบนั้นแบบนี้ แบบนี้บ่ได้พี่น้อง อันนี้เป็นแค่การยกตัวอย่างนะครับ การใช้โซเชียลหลายคนไม่ยอมเอาตัวตนตัวเองออกมานะครับ หรือเขาเรียกว่าอวตารนะครับ หลายคนเอ่นว่าอวตาร เฟซอวตาร ช่องอวตาร อืม บางคนก็จนจนบางคนเนี่ยถือเขาเอ่นว่าปสดช่องปสดอย่างเสียพี่น้อง ก็คือต้องต้องใส่คำว่าอืมใส่ใส่โซเชียลเนี่ยนะครับ ให้มันมีประโยชน์ซะพี่น้องนะครับ คลิปนี้นะครับก็คือสืบเนื่องมาจากโพสต์ของบอสโจเพิ่นเนาะนะครับ ก็คือในเรื่องของเอ่อการใช้โซเชียลเพื่อโจมตีคนที่เราไม่ชอบนะครับ นั่นก็คือนี่ครับ จริงๆบอสโจเพิ่นโพสต์ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ ก็คือโพสต์นี้ครับเพิ่นโพสต์ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือโพสต์นี้ครับ นี่พี่น้องนะครับ หลายคนที่ติดตามสาวน้อยอยู่ก็คงจะไม่พลาด ติดตามบอสโจอยู่แล้วนะครับ ติดตามอุ๋งอิ๋งอยู่แล้วนะครับ เนี่ยฮะใน Facebook บอสโจระบุไว้เมื่อคืนนี้นะครับ จริงๆคืนนี้ผมกะเนี่ยผมก็อยู่ข้างทั้งด้านขวาผมก็อยู่ครับ สถานที่แห่งนี้ที่บอสโจคุยเนี่ย ผมก็อยู่ครับเมื่อคืนนี้คุยอยู่ที่สุรินทร์นะครับเนี่ยผมอยู่ข้างหลังป๋ามดไปนะครับ อืมผมอยู่เต็นท์ลูกสาวเมื่อคืนนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าบอสโจคุยเรื่องอะไรกันนะครับ จนได้มาเห็นโพสต์นี้แหละครับ อ่า จนได้มาเห็นโพสต์นี้ อ่า ก็คือเพิ่นได้มอบหมายให้กับทางทนายนะครับ ให้ไปดำเนินคดีในเรื่องของการใส่คำว่าหมิ่นประมาทก็ว่าได้เด้พี่น้อง คือสร้างความเสื่อมเสียให้กับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กับศิลปินของเพิ่นนะครับในขณะนี้ได้มอบหมายให้ทนายจัดการดูแล ซึ่งรวบรวมข้อมูลที่กล่าวว่าร้ายใส่ความ ก็คือมันเรื่องสารพัดเรื่องเลยพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องบ่จริงเว้าไปทั่วก็คือเว้าจังไดก็ได้ให้ให้เขาเสียหายอะพี่น้องนะครับ แล้วก็ account เนี่ยเป็น account ที่ไม่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่าคือใคร รูปเนี่ยบ่รู้ว่าเป็นรูปตัวจริงหรือรูปตัวปลอมนะครับ แต่บอสโจได้ย้ำไว้แล้วนะครับว่าทราบชื่อแล้ว บอกกันตรงๆพี่น้องนะครับ ถ้าคนมีการศึกษาเขาสิฮู้ว่าซุมื้อเนี่ย เขาติดตามได้พี่น้องครับ เขาติดตามได้ แม่นเจ้าบ่ได้เอารูปเจ้าของมาขึ้นเขาก็ตามได้นะครับ ว่าเจ้าเป็นไผนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกออนไลน์เนี่ยเขาติดตามได้หมด นั่นมันคือร่องรอย ไม่มีอาชญากรรมใดไม่ทิ้งร่องรอย เจ้าจำไว้โลดนะครับ อืม เพราะนั่นการที่เจ้าอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ย ถ้าเขาจะสืบจริงๆ เขาสืบง่ายมาก <laughs> นะครับ เจ้าจะคิดว่าเจ้าสิรอดนะครับ ถ้าคุณอยู่ต่างประเทศก็แล้วไปนะครับ อืม แต่ถ้าเกิดเขาดำเนินคดีไปแล้ว คุณเข้าประเทศคุณโดนจับเลยนะ นะครับ ถ้าคุณมีความผิดไปแล้วอะนะครับ เขาตัดสินว่าคุณผิดไปแล้ว คุณเป็นผู้ต้องหาเนี่ย ตราบใดที่คุณก้าวขาลงเครื่องบิน ถ้าคุณกลับมาจากต่างประเทศเนี่ย แล้วก้าวขาเข้าประเทศไทยเนี่ย คุณจะโดนจับนะครับ อ่า ถึงจะอยู่ต่างประเทศก็แล้วแต่นะครับ แต่วันใดวันหนึ่งถ้าคุณอยากจะกลับบ้านเข้ามา คุณกลับไม่ได้นะนะครับ คิดดีๆนะครับก่อนจะทำอะไรนะครับ หรือถ้าอยู่ในประเทศไทยก็ไม่เหลือแน่นอน โดนแน่ๆนะครับ คือทางบอสโจเพิ่นก็ได้ บ่แม่นว่าเพิ่นปล่อยปละละเลย เอฟ ซี หลายๆคนที่ผ่านมาก่อนน่ะเนี่ยครับ ที่มีการใส่ร้ายประเด็นต่างๆ ดราม่าต่างๆ สร้างความเสียหายให้กับทางองค์กรหรือศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับ บ่แม่นหลายคนก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นในเรื่องของบอสโจเป็นหยังคือบ่จัดการ เป็นหยังคือเสย เป็นหยังคือบ่ออกมาเว้า เป็นหยังคือบ่ บอสโจเพิ่นเจอมาตลอดพี่น้องครับ ไม่ใช่ว่าแกไม่ทำอะไรนะครับ เขาเก็บข้อมูลเก็บหลักฐานอยู่ เอาให้ชัวร์ บอกไง เอาให้ตุย เออ อย่าให้มันรอด อย่าให้มันหลุดนะครับ เนาะ ช่องไหนผมบ่ถึงนะครับ ก็คือว่าเว้าถึงในภาพรวมนะครับ การใช้โซเชียลนะครับ อย่าเอาโซเชียลเป็นเครื่องมือในการทำร้ายคนอื่นนะครับ สร้างประโยชน์ซะไปพี่น้องนะครับ แม่นมักผู้นี้ก็ย่องแต่ผู้นี้ซะ อืม แม่นบ่มักผู้นั้นก็อย่าไปเบิ่งเขาซะ อย่าไปว่าถึงเขาซะ ก็ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตของเขาไป เจ้าบ่มักเจ้าสิไปเบิ่งเขาเฮ็ดหยังซั้นเดะ เจ้าสิไปเว้าถึงเขาเฮ็ดหยัง ถูกบ่ครับ จะไปว่าร้ายเขาทำไม ถ้าเกิดตราบใดเขาไม่ได้มาทำลายชีวิตคุณนะครับ เจ้าบ่จำเป็นต้องไปทำลายชีวิตเขาเด้ แม่นบ่ครับ ผู้ลางคนนี่ลงโซเชียลนี่เหมือนกับเขาไปทำลายชีวิตครอบครัวเจ้าของแบบล่มจมอะพี่น้องนะครับ เหมือนกับเขาไปเฮ็ดให้เจ้าของเจ็บช้ำน้ำใจบักคักบักแน่ ลงใส่ร้ายเขาว่าซั่นนะครับ สุดท้ายทุกอย่างสิ่งที่คุณไปว่าร้ายเขาเดี๋ยวมันจะเข้ากับย้อนกลับไปหาตัวเราเองนะครับ ยกตัวอย่างเคสนี้ครับ ไม่รับกระเช้าด้วยนะครับ บ่มีหวายสวยพร้อมนะครับ เกือบสองร้อยคลิปอะพี่น้องนะครับ เป็นหลักฐานชั้นดีนะครับ บอกเลยสั้นๆ นายไม่รอดแน่นะครับ อืม นายไม่รอดแน่ แน่ๆล่ะครับ อย่างที่บอกไว้ครับไม่มีอาชญากรรมใด ไม่ทิ้งร่องรอย นะครับเขาตามได้เบิดนะครับ อืมหลายๆเคสที่ผ่านมานะครับยังเคสยังเคสของทางใจเกินร้อยเนาะ นะครับเขาก็ตามได้เบิดแล้วพี่น้องไปคอมเมนต์ว่าไปนู่นนี่นั่นเขาเขาตามได้สุดท้ายก็ต้องได้หอบกระเช้ามานะครับ นี่ครับอย่างที่บอสโจโพสต์ถูกต้องเลยครับ นี่ฮะ โพสต์นี่ครับ อืมในโซเชียลนี่เก่งปากเก่งคักนะครับปากเก่งคัก นะ พอโดนดำเนินคดีเข้าไปนี่เรียบร้อยแล้วครับนี่ เดี๋ยวได้เจอนะครับแม่คนประเภทแบบเก่งในโซเชียล แต่โดดเดี่ยวหน้าบัลลังก์ มีผู้ใดซอยเจ้าดอกนะครับ ไอตอนในโซเชียลนี่บุ้ย ว่ามันว่ามันหงไว้ นะครับโพสต์ขึ้นมาปั๊บนี่มีแต่กองเชียร์ปึ๊บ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  พอเจ้าถูกดำเนินคดีขึ้นมาเนี่ยนะครับ บ่มีผู้ใดมานั่งข้างเจ้าเด้ นะครับบ่มีผู้ใดมาคอยปลอบเจ้ามาถามหาประกันเจ้าเด้นอกจากตัวเจ้าเอง นะครับ อืม คิดให้ดีก่อนที่สิโพสต์อีหยังลงไปในโซเชียลนะครับ คิดดีๆไตร่ตรองดีๆเฮาเฮ็ดถูกบ่ว่าเฮาไปทำลายผู้ใดบ่ว่าเฮาไปทำลายชีวิต คนใดคนหนึ่งหรือเปล่าว่าหา บางเรื่องเนี่ยเฮาโพสต์ลงไปปุ๊บเนี่ยไปใส่ร้ายเขาเนี่ยเฮ็ดให้เขา คิดหลายจนไปเกิดเรื่องร้ายกับตัวเขาเองเนี่ยนะครับเจ้าสิเป็นตาบาปตลอดชีวิตเด้ นะครับเพราะคนเขาเซนซิทีฟในเรื่องของ โลกโซเชียล เนี่ยคุณโพสต์อะไรลงไปถ้ามันเกิดความเสียหายกับเขาเนี่ยมันออกไปเป็นวงกว้างครับบางคนเปิดสาธารณะอย่างเงี้ย นะครับ อืมเพราะนั้นก็ต้องฝากไว้นะครับสำหรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หรือผู้ใดก็แล้วแต่ ชื่นชอบใคร ก็อย่าไปทำร้ายอีกคน หรือคนอื่นเฮาบ่มักผู้ใดอย่าไปเบิง คือจังพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเนี่ยคันบ่มักข่อยอย่ามาเบิง นะครับ คันมักก็ขอบคุณครับ สนับสนุนขอบคุณครับ นะครับ คือจังเฮาไปเลือกกินข้าวพี่น้องย่างผ่านร้านนี้ เอ้ยร้านนี้เจ้าฮู้อยู่แล้วว่ามันบ่แซ่บ เจ้าสิย่างไปถุยน้ำลายใส่เขาแล้วเจ้าก็ย่างผ่านไปอยู่บ่เจ้าก็ย่างผ่านไปซื่อๆแล้วก็แล้วบ่เป็นหยัง เจ้าบ่มักมันบ่แซ่บก็แค่ย่างผ่านไปซื่อๆนี่แหละ อย่าไปถุยน้ำลายใส่ร้านเขา ถูกต้องบ่ครับเจ้ามักร้านไหนเจ้าก็ย่างไปกินร้านนั้น เท่านั้นแหละครับอย่าไปใส่ร้ายกันครับ ตราบใดที่เขาบ่ได้มาเฮ็ดอีหยังให้กับชีวิตเจ้า อยู่ซื่อๆนะครับใช้ชีวิตของเจ้าของไป โดยไม่ไปทำร้ายชีวิตคนอื่น เนาะพี่น้องเนาะนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของ การใช้ โซเชียลนะครับ อยู่กับโซเชียลให้ได้ นะครับ ถามว่าถ้ามีคนมาคอมเมนต์ว่าผมนี่ ผมเสียจังได เอ้าก็ด่ากลับตัวเท่านั้นล่ะพี่น้อง นะครับ อืม ถ้าเราไม่ไปทำคนอื่นเขาก็ไม่ทำเรากลับนะครับ อยู่ซื่อๆดีกว่า <laughs> นะครับ อันนี้ก็คือมาเว้าเป็นข้อคิดนะครับให้กับการใช้โซเชียลให้มีสติพี่น้องครับนะให้มีสติพอมันพลาดไปแล้วครับโซเชียลมันเร็วเร็วมากๆด้วยนะครับ อันใดที่มันเป็นประเด็นที่ซุ่มเสี่ยงเนี่ยโพสต์ไปปั้งหลายคนหากินกับดราม่าพี่น้องครับบ่คุ้มพี่น้องบ่คุ้มครับบอกเลยบ่คุ้มนะครับโดนคดีขึ้นมาไม่คุ้มครับนะได้อยู่ดอกยอดวิวอะวางล้านหนึ่งนี่แหละนะครับยอดวิวหนึ่งล้านตีเป็นเงินกับบ่กี่บาทนะครับอืมให้เทียบกับบ่ได้นะครับอืมแล้วมาซุ่มเสี่ยงติดคุกติดตารางโอ้บ่คุ้มบ่คุ้มนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องนะครับจงใช้โซเชียลอย่างมีสตินะครับโอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ